วันนี้กลับบ้านมาตรงเวลาดีเลยนะคะ
พอดีวันนี้รถไม่ติดอะครับ ผมก็เลยกลับบ้านตรงเวลาเป๊ะ
โทรศัพท์ค่ะ
นี่ครับ
โน้ตบุ๊กค่ะ
นี่ครับ เช็คได้เลยนะครับ มันก็มีแต่งานทั้งนั้นแหละ
iPad ค่ะ
นี่ครับ iPad ก็มีแต่งานเหมือนกันเลย
ถอดสูทมาด้วยค่ะ
น้ำหอมยังเป็นกลิ่นเดิมเมื่อเช้าเป๊ะเลยครับ
กางแขนค่ะ แบมือสิคะ เดี๋ยวคุณเนี่ยยืนรอฉันตรงนี้ก่อนนะคะ ฉันขอไปเช็คในรถก่อน
ครับ
ฝั่งคนขับเรียบร้อยดี ไม่เจออะไร ฝั่งคนนั่ง เบาะไม่ได้ปรับ 95.4 องศาเป๊ะๆแสดงว่าขับมาคนเดียวไม่ได้มีใครนั่งมาด้วย ฝั่งที่นั่งด้านหลัง ก็เรียบร้อยดี
เอ๊ะ นี่มันผมใครอะ อ้าว ผมฉันเองเหรอเนี่ย
ฉันไปเช็คมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ผ่านค่ะ วันนี้ทำงานมาเหนื่อยๆคุณอยากกินอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
ผมอยากกินแกงเขียวหวานกับข้าวสวยร้อนๆเอาแค่อย่างเดียวก็พอครับผมกลัวคุณเหนื่อยอะ
ได้เลยค่ะ เดี๋ยวฉันไปทำมาให้นะ
ครับ
รอแป๊บนึงค่ะ
เกือบไปแล้ว
นั่นไง ว่าละเชียว
เฮ้ยเกือบจะรอดอยู่แล้วเจียว
อย่าคิดว่าฉันไม่รู้นะ เพื่อนคุณอะโทรมาสารภาพกับฉันหมดแล้ว แล้วรอยจูบเนี่ยมันของนางนั่นใช่ไหม
โอ๊ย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 
วันเนี้ยไม่ต้องกงไม่ต้องกินมันละข้าวอะกินฝ่ามือฉันแทนละกัน
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย